คำพูดของวันนี้คือการรีดผ้า อาโมสบทที่7ข้อที่7บอกว่าพระองค์ทรง สำแดงแก่ข้าพเจ้านี่แหละองค์เจ้านายทรง ยืนอยู่ข้างกำแพงที่สร้างโดยใช้สาย ดิ่งมีสายดิ่งอยู่ในพระหัตถ์ น้ำหนักของสายรีดผ้านี้เป็นตัวกำหนดว่าผนังบ้าน และผนังอาคารคือ แนวนอน และแนว ตั้งและเป็นบ้านที่จะใน ไม่ช้าก็ล้มละลายเมื่อพระเจ้าตรัสว่าชาวอิสราเอลเป็นเงาะมาก เมื่อวัดด้วยสาย รีดผ้า สถานที่สูงที่อิสอัคถวายเครื่องบูชาคือสร้างโดย เยโรโบรัม และกลายเป็น เสียงหัวเราะของคนแปลกหน้า นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าตรัส พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่านี่แหละวันเวลาก็ มาถึงเมื่อเราจะสิงความ กันดาร มาที่แผ่นดิน ไม่ใช่ การดานอาหารหรือ กระ หายน้ำแต่จะเป็นการ กันดารพระวจนะของพระยาเวห์ ความสิ้นหวังคือความกระหายที่ไม่ได้ผลคำพูดเหมือนจะหลั่งไหลออกมาที่นี่ และที่นั่นแต่ชีวิตของชาวอิสราเอลกำแพงบ้านและอาคารที่เหมือนกำแพง ถล่มและบ้านทรง โด คงบิดเบี้ยวมาก เป็นการนมัสการที่เบี่ยง แบบไปจาก กฎหมายของพระเจ้าและเป็น เอนเอียงไป ทางรูปแบบ มากกว่าการนมัสการที่แท้จริงพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าแล้วคุณจะมีชีวิตอยู่ การมี ชีวิตอยู่จงแสวงหาความดีและ อย่าแสวงหาความชั่วเขาจะเป็นกับ คุณอย่างที่คุณพูดมีการกล่าวถึงวันของพระเจ้าและวันแห่งการพิพากษาจะมืดต้องการให้อิสราเอลได้รับการฟื้นฟู ในวันนั้น เราจะ ในวันนั้น เราจะยกเรือน ของดาวิดที่ ล้มลงแล้วนั้น ตั้งขึ้นใหม่และซ่อมส่วนต่างๆที่ ชำรุดและ ยกที่ ปลกหัก พังขึ้นและสร้างใหม่ อย่างในสมัยโบราณ เรา จะให้อิสราเอล ประชากรของเรากลับสู่สภาพ เดิมเขาจะสร้าง เมืองที่พังนั้นอาศัยอยู่ เขาจะปลูกสวนองุ่นและดื่มเหล้าองุ่นนั้นเขาจะทำสวนผลไม้ และรับ ประทาน ผลของมัน เราจะปลูกเขาไว้ในแผ่นดินของ เขาเขาจะไม่ถูกถอนออกไปจากแผ่นดิน ซึ่งเราได้มอบให้แก่เขาอีกเลย พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้และ ตาม การพิพากษาของพระเจ้า ศพถูกเผาด้วยอาหาร สงครามความหิวโหยและ ภัยพิบัติและวันแห่งการร้องไห้มาแลกกับคนที่เหลือซึ่งกลายเป็นเหมือนชิ้นส่วนของไม้ถูกนำออกจากการเผาบ้าน หลังใหญ่และ บ้านหลังเล็ก แต่ พระเจ้ากลับมาและตามหา พระองค์ตรัสว่าถ้าคุณทำเช่นนั้นพระองค์จะ ช่วยคุณให้รอด เรานมัสการเหมือนรูปเคารพเป็นการ หลอกลวงของพระวจนะคนที่ ละทิ้ง พระวจนะของพระเจ้าฟังคำ เขาสัญญาว่าจะยก ภาระที่ ถล่มปิด ช่องว่างและยกสิ่งที่ ยุบและสร้างใหม่ พวกเขาเหมือนที่พวกเขาเคยเป็นจาก นั้นสิ่งที่เราต้องทำคือกลับมาหาพระเจ้า ค้นหาข้อและ ธรรม เขากำลังบอกให้ เรากลายเป็นคนคน หนึ่งและสนุกไปกับผลแห่งการฟื้นตัวเป็นส่วนที่ เหลือ ไม่ควรลืมว่า คนวันนี้กำลังมองหาที่พระเจ้าด้วย ดวงตาที่ เป็น ประกายและหลั่งลงสารีผ้า เมื่อคุณเข้าใกล้พระเจ้า ก็ใกล้ชิดมากขึ้น พระเจ้าอวยพรค่ะ。